ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะฮะใน map ที่มีชื่อว่า Sakura Stand อีกแล้วนะครับผม map นี้ผมมีการอัปเดตใหม่เข้ามาก็คืออัปเดตตัวละครของ Sandevistan นะครับผมมาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้ผมเราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็อยู่ในตัวละครของ Sandevistan นะผมจากเรื่อง Cyberpunk นะผม2007 นั่นเองนี่เป็นไง นี่สำหรับ Cyberpunk ก็จะมีแค่โมเดลคือมีแค่แขนเนาะเนี่ยแขนเป็นรอยขีดนะครับผมแล้วก็เนี่ยด้านหลัง มันเรียกว่าผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงเนี้ย ผมเรียกว่า Sandevistan แล้วกันนะครับผม ก็ มันน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะโมเดลเนี่ยเฮ้ยขัดตาก็ดูสิชุดเราก็ลงทุนอีกแล้วอ่ะ ก็จะบอกว่าสุดยอดไปเลยนะผมสำหรับตัวละครนี้เพราะว่าผมแต่งตัวเท่มาก ชอบ <laughs> การแต่งตัวตัวเองมากเลยก็จะบอกเลยว่าถ้าเสียงผมแปลกไปขออภัยด้วยก็คือตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะก็แบบโอ้โหเป็นหวัดเลยนะครับผมเสียงก็จะเปลี่ยนไปขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะได้กินที่ก็เห็นไหมทุกคนเห็นป้ายบนขวาไหมก็คือจากแมปไม่บอกนะฮะคือเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เนาะอยากให้เป็นสปอนเซอร์มาก เป็นสปอนเซอร์เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกแค่ว่าชุดอะมาแต่ไหนทีละชุดที่พวกที่ผมทำมานะเขาเป็นสปอนเซอร์เสียดายเป็นสปอนเซอร์พี่เถอะโอ้ยแสงมันแสบตาจังวะ แสงแสบตาจังวะ อัปเดตใหม่แสงดีขึ้นไหมเนี่ยดูดิแสงแสบตามาก สำหรับตัวละครของ Sandevistan ผมเขามีชื่อว่าเดวิดมาร์ติเนสนะครับผมก็ไอตัวเดวิดมาร์ติเนสเนี่ยก็อยากจะว่า สำหรับผมเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะหรือผมเล่นไม่เก่งเองนะฮะก็มัน skill มันขัดหูขัดตาพี่มากจริง ดู skill แรกของเขากันบ้างคือตัวกดตัว Q นะเป็นการใช้ยักษ์ก็ค่อนข้างจะใกล้เลยทีเดียวดูดินี่เป็นการยิงกูแบบป้อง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  เอา bug
What the fuck?
ต่อไปมาดู skill combo เขาบ้างเนาะคลิกซ้ายนะผม1 2 3 4เป็นการโจมตี4ฮิตนะครับผม combo ของเขา ต่อไปไปดู skill E กันบ้างนะผม skill E เป็นการจับนะนี่จากใกล้นี่โอ้ย ตีแบบ4ฮิตอ่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เป็นตัวละครตัวแรกของเซิร์ฟนะผมทำไมพี่อย่าเพิ่งทำก็ตักจังหวะนะไม่มีเวลาทำให้นะตัวละครตัวแรกของเซิร์ฟเลยนะ มีคนมาขอซื้อเต็มเลยนะ แต่พี่ขายไม่ได้แต่โรถนี่ skill ตัว R ดูเป็นการแบบพุ่งมาแล้วก็มีหลอดไอเนี้ยขึ้นเหมือนหลอดไอเนี้ยมันเรียกว่าหลอดอะไรไม่รู้ผมขอเรียกว่าเป็น ค่าพลังแล้วกันนะขอเรียกว่าค่าพลังขีดจำกัดแล้วกันถ้าสมมติว่าหลอดเนี้ยมันเต็มขึ้นมานะฮะก็ให้เราแบบติดสถานะแบบมึนงงเลยเนี่ยเราก็จะลดมันก็จะทำให้เราแบบสับสนอะตามเนื้อเรื่องนะฮะที่ใครดูมาเหมือนพระเอกจะใช้ไอเนี้ยนานไม่ได้ครับผมว่ามันจะติดแบบสถานะแบบปวดหัวมึนงงอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นบ้านะใช้คำว่านี้ดีกว่าเหมือนโรคจิตใช้คำสุภาพลงมาหน่อยก็จะลดเลือดเราประมาณ 141.66 นะครับผม ก็ลดเลือดค่อนข้างเยอะมากนะฮะใครที่เล่นตัวนี้ก็ระวังด้วยนะครับผมมันเล่นยากมาก มาดูต่อไปเป็น skill ตัว T นะผมมันค่อนข้างเท่นะ skill นี้บอกเลยดูดิ
I know how to fly just fine.
นี่ เอาปืนออกมาจากตรงเนี้ยแล้วก็ยิงโป้งโห ไม่เยอะอ่ะ โคตรเท่บอกเลยเฟี้ยวจัดต่อไปว่าผมเป็น skill ตัว Y นะแต่ผมต้อง warp ไปนู่นใช้ดู ก่อนเดิน warp ไปก็มาดู skill ตัว H กันบ้างทุกคนน่าจะเห็นเป็นไฮไลท์เนาะแบบฝรั่งลงเต็มหรือแอดมินอะไรแบบนี้ลงเต็มเลยนี่ตีตาเดวิตันโอ้ยโคตรเฟี้ยว
Oh my god! Wow!
เนี่ยเห็นไหมหลอดที่จะเต็มแล้วเราต้องเลี้ยงเอาไว้ผมนี่ห้ามให้เต็มเด็ดขาดนะจำไว้ห้ามให้เต็มเด็ดขาดถ้าเต็มเหมือนเป็น passive ตัวละครมันเลยอ่ะมันจะลดเลือดตัวเองน่ะคือไม่ชอบมากๆเอามาทำไมก็ไม่รู้โคตรปวดหัวมันควรใช้ได้นานกว่านี้อ่ะ <laughs> แต่ข้อดีก็คือเมื่อศัตรูอยู่บริเวณเราอยู่ใกล้ๆศัตรูเรากด skill ศัตรูก็จะขยับไม่ได้เหมือนหยุดเวลานะประมาณนั้นนะครับผม มาดู skill ตัว Y เขาบ้างนะเป็นการหลบเนาะนี่ปุ๊บเราปล่อยมาปุ๊บเราจะหลบอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีหลอดที่ขึ้นหลอดขึ้นเยอะมากมัน2ขีดอ่ะคือเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆนะครับขึ้นสักขีดหนึ่งก็ยังดีนะแล้วเหมือนแบบอยากให้เปลี่ยนแบบถ้าเรากดค้างอะไรแบบเนี้ยเราสามารถหลบตามไอ้จำนวนที่เราเลือกได้อะ ประมาณนั้นอะ โอ้หรือไม่กดค้างอะไรวะ ไม่รู้ skill ว่าค่อนข้าง cooldown เร็วนะผมตัวละครนี้ ลองดูนะโอเคโอ้หลบแล้วมีจำกัดด้วยอ๋อถ้าหลบปุ๊บมันจะขึ้นมาหลอดนึงอ๋อประมาณนี้โอเค ก็ใช้ได้ไม่ค่อยนานมาดู passive skill กันบ้างนะผมคือ passive ที่ผมบอกคือจะลดเลือดตัวเองเนาะนี่ เดี๋ยวผมใส่ให้หมดเลยกดไว้เลยไหมศัตรูมันจะหยุดชะงักปะนี่เต็มเห็นไหมครับเราจะติดแบบขยับอะไรไม่ได้เลยเราศัตรูก็จะตีเราได้ด้วยนะเนี่ยเลือดก็จะหายไปนะครับผมคือเป็นข้อเสียมากๆเสียแบบสุดๆไปเลยอ่ะ แต่ตัวละครนี้ก็มี skill แค่เนี้ย คือมันน้อยไปอ่ะพระเอกเลยนะเว้ย มันน่าจะเอาเหมือนแบบมี cutscene จับท่าไม่ตายเหมือนตัวเกมหน้าเกมหลักผมเปิดให้ดูหน้าเกมอ่ะเนี่ย ทุกเห็นไหมครับหน้าเกมของมันอ่ะคือมันมีแบบโอ้โหอยู่เวลาหมุนตัวยิงปืนปุ๊บปุ๊บมันควรมีท่าไม่ตายแบบเนี้ยมันขัดใจผมมาก ระดับ Sakura Stand เลยนะเว้ยมันไม่มีได้ไงพวกฉาก cutscene อ่ะใช่ไหม ใจมาก ก็ เอามาดูกันว่าถ้าเราตายแล้วจะเป็นยังไง มันจะมีคลิปฝรั่งคนหนึ่งที่ไปดูมาเนาะสำหรับรีวิวตัวละคร showcase ไอ้ตัวเนี้ยก็คือเหมือนมันตายอ่ะตายปุ๊บใช่ไหมมันจะมีพลังแบบตอนตายเหมือนระเบิดพลังเหมือนยังไงอ่ะเหมือนตัวร้ายอ่ะมันจะตายใช่ไหมมันจะตายปุ๊บมันระเบิดตัวเองอ่ะมันจะมีพลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาประมาณนั้นเลยอ่ะทำไมฝรั่งมันมีพี่ลองนั่งทำแล้วมันทำไม่ได้ถ้าใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคือ ข้อมูลที่หามาคือยังไม่พอพี่ได้นะครับผมคือดูมาคนไทยอ่ะพี่ไม่เห็นคนไทยรีวิวตัวนี้เลยอ่ะ ให้ผมใช้แบบตายดูนะฮะ กดเยอะหมดเลยนี่ตายแล้ว นี่ตอนเราตายแล้ว เนี่ยในคลิปฝรั่งตายปุ๊บจะมีระเบิดพลังอะไรออกมาแต่ผมไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะใช้ยังไงนะครับผมก็สำหรับตัวละครที่ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเดวิดมาร์ติเนสนะผมเรียกว่า rework rework ให้ใหม่กว่านี้รู้สึกขัดตาขัดใจมาก คือไม่เวอร์ไม่อลังการอะทำไมตัวละครมันผมแตกพิกเซลพิกเซลไงไม่รู้เหมือนมันไม่ชัดนะหรือเป็นเพราะ map หรือเป็นเพราะคอมผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ขออภัยด้วยผมถ้าภาพไม่ชัดเนาะก็เราไปดูว่าตัวนี้จะสู้กับผู้เล่นไหวไหมไปไล่ฆ่าคนกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้ผมเราก็อยู่ในเซิร์ฟกับผู้เล่นคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ลืมรีวิวอีกท่านึงคือตัว P เนาะคือเป็นท่า pose นี่ดูท่า pose ของเขานี่การถือปืนแล้วก็เงี้ย ประมาณนี้ฮะ ไปเราไปไล่ฆ่าคนกันเลยนะครับผมก็โซนนี้น่าจะบวกกันมันน่าดูเลยนี่ ป๊อป ผมปิดก่อนผมจะตายนะ อุ้ย ไม่ดูพลังหมด โอ้โหมันเล่นยากมากตัวเนี้ย
I know how to fly just fine.
โอ้ ต่อย ปู จับฟาดทุบอีกหนึ่งที ไปล่ะครับ นี่หลบมือเป็นไงล่ะ ผมมาดิวะ เชี่ย
その恵まれたお前らが呪術も使えねえ俺みたいな猿に負けたってこと。
อ๋อ ไม่โดนว่ะ มา อุ้ยไปไหนวะ อุ้ยวางไปนู่นอุ้ย เจ็บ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  เจ็บหนักเลยนะตอนนี้ อุ้ย แตกไหม ไม่ตายไปไหนวะ เอาดิ ปิงมาไม่โดนต่อย ไปเลยพี่ตั้น ป๊อปป๊อป อีกก่อนนะเราจะโดนโอ้ย โอ้ยโดนอยู่ ผมต้องใช้ยาใกล้นะผมจะกินโอ้ โอ้ก่อน นี่โดน โอ้ยลง ต่อยไปต่อย
I know how to fly just fine.
ปิดโอ้ปิดทันเกือบ รอก่อนตายผมตายแน่เลย ตายเพราะโดนตัวเองนี่แหละ ไอ้หลอดนี่ไม่ ต่อย skill ครับ cooldown เร็ว อุ้ยหลบโอ้ยกดทัน สวย อุ้ยหมดโอ้ไม่ โอ้ย skill มันเล่นยากมากนะฮะเอาใหม่ อุ้ย นี่ตายผมแน่ ตาย ตอนนี้ผมลองย้ายเซิร์ฟบ้างเซิร์ฟมันหน่วงนะฮะมันหน่วงเล่นไม่ได้เลยนะครับผม เฮ้ยเราเจอโจโกะว่ะ ใส่โจโกะแม่งเลย ไม่โดน
I know how to fly just fine.
โอ้
完全なるとどめを。
ต่อย พุ่งไป เตะ เหลือ skill อะไรบ้างวะ skill มันน้อยมากนะแต่ เดี๋ยว cooldown ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับผม ไม่รู้อ่ะพุ่งไปก่อน จับ
I know how to fly just fine.
ยะเผาขนแล้วก็ปิด แตกโอ้ยแล้ว combo เป็นแล้วมันก็เลยไม่ยากเลยว่าผมว่าเอาตัวนี้ไม่ไหวผมถอยดีกว่าอ๋อเอาโจโกะดีกว่านะ เฮ้ยบวกกันมันมาก อะไรโจโกะ อ้าวนักเห รอ
I know how to fly just fine.
ตัดด้านหลังแบบนี้แล้วก็ปิดโอ้ รอก่อน ไหนบวกกันมันมากเซิร์ฟนี้ ถ้าจะตีบอสอยู่ลูกเปล่า เอ้ย เรา skill อะไรบ้างวะตอนเนี้ยไม่รู้ อัดไปก่อนอัดหลัง
I know how to fly just fine.
พี่ต่อทางเซิร์ฟอ่ะน้อง โอ้ย ไหนวะไอ้พวกใกล้ตายอยู่ไหน จ้าอี นี่ หลบครับน้องพี่หลบได้ โอ้ยชิบหายผมใช้ยักษ์ไกลไป ยิงปืนอัดต่อนะตีโอ้ย ตัวหลัง โอ้ ไม่ได้ ต้นตีพี่ขอแตก
I know how to fly just fine.
ระยะเผาขน ต่อย ต่อย โอ้ มาอีก โดนปิดก่อน ต่อยอีกรอบนึง อะไรครับอะไรครับ อะไรครับหลบครับ โอ้ย จับคืน รักอ๋อ เข้ามาใกล้วะ เก่งจังวะ โอ้ อุ้ย แตก ต่อ คอมโบ
I know how to fly just fine.
ยิงหลัง ไปไหนวะ โป๊ยิงปืนสวน ปุ๊บ ไม่แตกไม่แตก ดิ มันก็เล่นได้นะเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ จ้า ดีจ้า สวัสดีจ้า
I know how to fly just fine.
ด้วย โอ้ย เฮ้ ระยะเผาขน ระยะเผาขน ต่อย โดดใส่ต่อ ผมจะติดครับเป็นโรคจิตเป็นบ้าแล้วอ่ะ
赤。
โอ้ยไม่ได้แดกอ่ะ ถ้าเราเปิดแบบโหมดหลบนะมันจะหลบทำให้ตายได้ด้วยนะฮะคือเป็นอะไรที่ยอดมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยบังอ่ะ ใช้ท่าอะไรเยอะไม่ได้แล้ววะ ผมเป็นบ้าเนี่ย
術式順転。出力最大。
โอ้ยมันอุ้ยชิบหายพลาด ไม่ได้ดูสถานะตัวเอง อุ้ย
I know how to fly just fine.
โดน ไม่ถึง ต่อย อุ้ย
少し乱暴しようか。術式順転、青。術式反転、
ถ้าไม่ตายใหญ่แล้วอ่ะ
赤。
มา ยิงมันเลยน้องพี่ไม่กลัวเอาเลยผมมี skill หลบนะฮะ
挙式。
ไม่เคยกลัว skill อะไรอยู่แล้ว ยิงมาผมจะหลบให้ดู คือหลบยากเลยนะ อุ้ยกดไม่ทัน
ยิงมันเลยน้องพี่ไม่กลัวเอาเลยผมมี skill หลบนะฮะ ยิงมันเลยน้องพี่ไม่กลัวเอาเลยผมมี skill หลบนะฮะ
อ๋อตอนนี้ผมก็มา1-1กันบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับก่อนโอเคมันจะได้ไม่ดังเกิน อุ้ย ตัวไหนวะ เนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ
I know how to fly just fine.
ไอ้เชี่ยผมเผลอเตะอ้าย combo ไม่ทัน combo มันยากนะ เอา skill ดาวก่อน กด skill อะไรไม่ค่อยติดเลยนะผม โอ๊ยอะไรเนี่ย
I know how to fly just fine.
กด มือไปโดนอ่ะ จะได้มาก อะไรอ่ะ skill อะไรผมตีไม่ได้เลยอ่ะ คืออะไรทีเนี้ย โอ้ เชี่ย พยายามกด tab หลบไปนะหลบไม่ได้สิ โอ้ แต่นะตัวละครนี่เนี่ยโอ้มันเดินถอยหลังมันเดินชะงักเหรอโอ้เพิ่งรู้ได้เนี่ยตั้งแต่เล่นมา โอ้มันปรับแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
I know how to fly just fine.
โอ้ไปกดตัวทีทำไมวะ เสียใจตัวเองมากเอาค้าง
What? What the fuck?
ค้าง โอ้กดอะไรไม่ได้เลย skill อะไรไม่ติดเลยผมต่อยไม่ได้ค้างทำไมเนี่ยเกม
What the fuck?
ก็สนุกกันมากพอแล้วผมสำหรับตัวละครนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ช่วยกันยังกดติดตามเนี่ยพี่เพิ่งกลับมาเนาะก็ไม่สบายนะขออภัยที่เสียงแปลกไปแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยจะมีตำหนินะก็คือมันค้างอ่ะเหมือนมันจะค้างตอนที่สีแขนเราเปลี่ยนเป็นสีอื่นอ่ะเหมือนสีนี้แหละ มันจะกดอะไรไม่ได้อ่ะ พี่กดอะไรไม่ได้เลยนะกดได้แค่ skill เดียวคือ skill แบบ stand เดวิตันก็คือสแกนวิ่งไปมั่วทั่วอย่างเงี้ยแหละเป็น นั่นแหละ คือมันเป็นแม้จะเป็นบั๊กของเซิร์ฟหรือเป็นบั๊กของตัวละครนะฮะก็ ที่ไม่แน่ใจก็ถ้าเป็นของตัวละครก็ฝากแอดมินแก้ด้วยแล้วกันเพราะพี่ปิดมา 2-3 รอบแล้วอะรอบของตัวละครนี้ก็ฝากแก้กันด้วยแล้วผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมกระทืบไลค์พี่หน่อยเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะถ้าใครอยากให้ผมทำ map อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยผมก็จะมาทำให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้โอเค bye bye สวัสดีครับก็บอกเลยว่าถ้าข้อมูลตัวละครนี้ตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าใคร รู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ก็แก้ไขให้หน่อยแล้วกันนะครับโอเค bye bye สวัสดีครับ